Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าด้อมของแน็กชาลีกับกามิน ก็คงจะได้เห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆของทั้งคู่ ที่ดูสนิทสนมกันมากขึ้น และไม่เขินอายกันแล้ว หลังจากที่นายหญิงกามินได้เดินทางมายังประเทศไทย เกือบจะครบเดือนแล้ว แถมยังมีงานแทบทุกวัน แต่ก็ยังแบ่งเวลามาไลฟ์ทักทายแฟนคลับตลอดเมื่อมีเวลาว่าง ซึ่งก่อนหน้าจะไลฟ์ขายน้ำหอมแบรนด์ดังอย่างมาดามฟิน ท่านแม่ทัพกับนายหญิงก็ได้มาไลฟ์คู่กันด้วย และมีบางช่วงท่านแม่ทัพแกล้งหยิบหมวกออกจากหัวนายหญิง เพื่ออยากให้นายหญิงเอื้อมตัวผ่านไปหยิบหมวกจากด้านหลัง แกล้งอยู่หลายครั้ง ก่อนจะบอกว่าวันนี้คุ้มแล้ว แถมมีการด่าตัวเองอีกด้วยว่าหน้าด้านเหลือเกิน แหมท่านแม่ทัพกะจะให้สาวกอดแบบเนียนๆล่ะสิ ถ้าใครที่ติดตามท่านแม่ทัพก็จะรู้จักสไตล์การพูดว่าจะออกแนวห้วนๆอยู่แล้ว และสำหรับการไลฟ์ขายน้ำหอมก็ไม่ต้องพูดถึงความฟินที่มาครบทุกอารมณ์เหมือนเดิม ส่งสายตาหวานฉ่ำๆใส่กันด้วย แถมนายหญิงก็ยังแอบงับแขนท่านแม่ทัพเหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นการแสดงออกรักมากก็งับมากใช่ไหมนะ แถมยังมีการเล่นเกมให้ท่านแม่ทัพทายให้ถูกว่ามือไหนคือมือของนายหญิง งานนี้ก็ขำเกือบจะขิดเลยทีเดียว จับอยู่หลายมือ ตั้งแต่มือผู้จัดการ มือแม่จี๊ด และสุดท้ายก็ทายถูกว่ามือไหนเป็นมือของนายหญิง ก่อนจะบอกว่ารอดแล้วโว้ย และหลายคนก็คงจะทราบกันไปบ้างแล้ว นายหญิงกามิน แจ้งข่าวชาวด้อมบอกว่าทุกคนนี่เดือนเมษายนแล้ว ผ่านไปเร็วมาก กิจกรรมที่เมืองไทยสนุกมาก และบางทีก็กลัวว่าเวลาจะผ่านไปเร็วเกินไป พูดจากใจจริง ฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ หลังสงกรานต์ฉันวางแผนจะไปทำงานที่เกาหลีสักพัก ตอนนี้ฉันได้ยกเลิกตารางงานในเกาหลีทั้งหมด และกำลังจะโปรโมทในประเทศไทย และฉันจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม ถ้าทุกอย่างดำเนินต่อไป ฉันจะทำงานที่นี่ไปอีกนาน ถ้ามีงานในเมืองไทยเข้ามาเรื่อยๆ ปีนี้ฉันคงจะติดที่นี่ ซึ่งสรุปก็น่าจะประมาณว่า นายหญิงจะกลับไปเคลียร์งานที่เกาหลีให้เรียบร้อย และจะกลับมาทำงานที่ประเทศไทยยาวๆ แน่นอนว่าแฟนๆ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังนายหญิงแจ้งข่าวว่าจะกลับเกาหลี อาทิเช่น งั้นก็ไปไม่นาน พฤษภาก็มาไทยแล้ว วันกลับต้องมีคนร้องไห้แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ รีบไปรีบมานะนายหญิง อย่างไรก็ตาม ไม่รู้ว่านายหญิงจะพาท่านแม่ทัพกลับไปด้วยไหม ก็คงต้องรอการแจ้งข่าวจากท่านแม่ทัพกับนายหญิงกันอีกครั้งนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ